สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผมมาคุยกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งถึงความคืบหน้า ในการดูแลดาวเทียมไทยคม ผมจั่วหัวแฮชแท็กว่ารัฐมนตรีชัยวุฒิต้องตอบเรื่องการดูแลไทยคม ไทยคมในที่นี้คือไทยคมดวง 4 และดวง 6 นะ นั้นในส่วนดวง 7 ดวง 8 นั้นเป็นเรื่องการทวงคืนเราแยกไปก่อนนะฮะ ถ้าพี่น้องจำได้ว่าเรื่องนี้เนี่ยผมจะติดตามความคืบหน้ามารายงานให้พี่น้องเป็นระยะระยะ สัปดาห์ก่อนนั้นได้มีการพูดถึงจิ้งจกทัก เรื่องดวง 4 ดวง 6 เพราะว่ามีกระแสข่าว จากการที่ให้บริษัทไทยคมมาดูแลดาวเทียมไทยคม 3 เดือน กลายเป็นว่ามีสัญญาณคล้ายจะบอกว่าจะมีการขยายเวลาต่อไป 3 ปี ซึ่งผมก็แปลกใจว่าเรื่องนี้ทางรัฐมนตรีชัยวุฒิเองก็ยังเงียบนะ ในส่วนเรื่องดวง 4 ดวง 6 ถ้าพี่น้องเท้าความจำได้ว่าในช่วงที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ คุณชัยวุฒิ ได้มีการบอกว่า เรามีปัญหาเรื่องบุคลากร ไม่สามารถที่จะหาบุคลากรมาดูแลได้ ถ้าจำได้นะครับ ซึ่งพวกเราก็ได้ท้วงติงไป เอาเอกสารสัญญาสัมปทานของดาวเทียมไทยคมมาแฉให้เห็นว่า มีข้อกำหนดว่า จะต้องมีการอบรมคนให้กับรัฐบาลเรื่องของกระทรวงดีเพื่อเข้ามาดูแล และหลังจากนั้นก็มีการชี้แจงว่าการส่งมอบอุปกรณ์สถานี uplink downlink teleport ต่างๆ ไม่ได้มีการส่งมอบให้ ไม่ได้อยู่ในสัญญา พวกเราก็ไปเอาสัญญาดาวเทียมข้อ 15 มาอ่านให้ฟังว่า ในสัญญาข้อ 15 กำหนดไว้ชัดเจนว่า บริษัทไทยคมต้องส่งมอบอุปกรณ์ทุกอย่าง แม้แต่บัญชีลูกค้าก็ต้องส่งมอบให้กับกระทรวงดีเพื่อมาดูแล จากนั้นไปเรื่องนี้ค่อยๆเงียบไป แล้วก็กลายเป็นว่าเขาจ้างไทยคมดูแล 3 เดือน แล้วก็เราก็เป็นความรู้สึกโอเค ถ้า 3 เดือนเนี่ยผมพอรับได้ แต่สัญญาณบางอย่างที่อ้างว่าจิ้งจกทักเนี่ยเหมือนจะขยายออกไป 3 ปี วันนี้ล่าสุดผมมีเรื่องมารายงานให้พี่น้องทราบเป็นความคืบหน้า และขอตั้งเป็นคำถามถึงท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิท่านต้องชี้แจงนะ ท่านต้องตอบนะ เพราะการส่งมอบไทยคมของบริษัทไทยคมมายังกระทรวง DS ซึ่งเป็นดาวเทียมในระบบสัญญาสัมปทาน2ดวงดวง 4 และดวง 6เนี่ย ท่านต้องชี้แจง ท่านต้องตอบ สิ่งที่ผมเพิ่งได้รับล่าสุดนี่คือหนังสือ เป็นหนังสือด่วนที่สุดลงวันที่ 20 มกราคม 2563 จากคนในฮะก็คือคนใน National Telecom ซึ่ง NT หรือ National Telecom เป็นการ merge หรือรวมตัวกันควบตัวกันระหว่าง Cat Telecom กับ TOT หนังสือนี้เป็นหนังสือที่ส่งถึงปลัดกระทรวง DES นะ เมื่อวันที่ 20 มกราคมปี 63 ประมาณ 1 ปีเศษๆที่ผ่านมา เพื่อขอนะแสดงเจตจำนงดูแลและบริหารจัดการธุรกิจดาวเทียมและสินทรัพย์ภายหลังสิ้นสุดสัญญาสัมปทานดาวเทียม อันนี้สำคัญนะครับพี่น้อง เพราะเรื่องนี้เพิ่งถูกตีแผ่ฮะ เพราะเรื่องนี้จะขัดแย้งกับที่รัฐมนตรีคุณชัยวุฒิได้พูดกับสังคม ว่าเจ้าหน้าที่กระทรวงเจ้าหน้าที่ DS NT ไม่มีศักยภาพดูแล วันนี้ผมจะเอาเรื่องเหล่านี้มาชี้แจงให้พี่น้องได้เห็นว่านี่คือความฉ้อฉลของท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิและท่านต้องตอบชี้แจง หนังสือเหล่านี้เขาอ้างอย่างนี้ครับพี่น้อง ผมจะไล่เอกสารฉบับนี้ให้พี่น้องฟัง เมื่อพี่น้องฟังแล้วพี่น้องจะได้อ๋อ เรื่องมันเป็นแบบนี้เองเหรอ แล้วทำไมรัฐมนตรีชัยวุฒิไม่ยอมชี้แจงเรื่องเหล่านี้ หนังสือเรื่องนี้ได้มีการพูดถึงมติคณะรัฐมนตรี ที่มีการประชุมเมื่อวันที่ 29 มกราคมปี 62 อ้างอิงถึงมติของคณะกรรมการกิจการอวกาศ ซึ่งกิจการนโยบายอวกาศแห่งชาติเนี่ยประชุมเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2561 ด้วยการให้กระทรวง DES หรือกระทรวงดิจิทัลเนี่ย ไปหาผู้ประกอบการกิจการดาวเทียมเพื่อมาดูแลดาวเทียมหลังจากมีการส่งมอบ อันนี้คือพื้นเดิม หลังจากนั้นผ่านไป ปรากฏว่า Cat Telecom เมื่อตอนมกราคมปี 63 ที่ผ่านมา Cat Telecom ได้ทำหนังสือถึงท่านปลัดกระทรวง DES บอกว่า ถ้าดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีและตามมติของคณะกรรมการนโยบายอวกาศแห่งชาติ การที่จะหาผู้ประกอบการเอกชนมันต้องใช้เวลาเยอะ เขาบอกว่าอาจจะใช้เวลาถึงปี 65 ทาง Cat Telecom จึงได้ขอแสดงเจตจำนงดูแลและบริหารธุรกิจดาวเทียมและสินทรัพย์ภายหลังสิ้นสุดสัญญา เห็นไหมครับพี่น้องครับ เอกสารฉบับนี้ ทาง MD ของ Cat Telecom ทำถึงปลัดกระทรวง DE แน่นอนฮะตัวรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบ ยื่นความจำนงว่าขอดูแลและบริหาร จัดการธุรกิจดาวเทียมและสินทรัพย์ภายหลังสิ้นสุดสัญญา แค่นั้นยังไม่พอครับพี่น้อง ทางแคทได้พูดถึงศักยภาพขององค์กรตัวเองในหลาย ๆ ประเด็นให้กับทางท่านปลัดกระทรวง เพื่อหวังว่าทางแคทจะมาเป็นผู้บริหารดาวเทียมดวง 4 และดวง 6 ในข้อที่ 1 ทางแคทได้พูดถึงศักยภาพขององค์กรฮะ พูดชัดเจนว่าบมจกสทหรือ Cat Telecom เนี่ย ถือเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในธุรกิจดาวเทียมสื่อสารมาอย่างยาวนานมากกว่า 50 ปี แคท ได้เสนอตัวเองว่าเป็นผู้มีประสบการณ์ในกิจการดาวเทียมสื่อสารมากกว่า 50 ปี โดยทำหน้าที่เป็น Service Provider ด้านดาวเทียมสื่อสาร และที่สำคัญที่สุดเขายังบอกว่าเขายังประสานโดยตรงกับกลุ่มผู้ประกอบการดาวเทียมทั้งในประเทศและต่างประเทศ และ แคทก็ยืนยันว่า ตนเองนั้น เป็นรายแรกในประเทศไทยที่ริเริ่มดำเนินงานในตลาดต่างประเทศ เห็นไหมครับแคทเสนอตัวนะฮะแล้วคุยเรื่องศักยภาพว่าตัวเองเป็นเจ้าแรกของประเทศที่ ไปบุกต่างประเทศ นี่คือข้อที่หนึ่งในเรื่องศักยภาพ เรื่องที่สอง ทางแคทเทเลคอมเองก็ยังได้พูดถึงโครงสร้างพื้นฐานด้านดาวเทียม เขาได้พูดเสนอตัวชัดเจนว่า แคทเทเลคอมเนี่ยมีสถานีภาคพื้นดินถึง3แห่ง 1ที่สถานีดาวเทียมศรีราชา ซึ่งตั้งมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2500 คือตั้งมานานแล้วและถือว่าเป็นสถานีดาวเทียมแห่งแรกของประเทศที่ศรีราชา สถานีที่2คือสถานีดาวเทียมนนทบุรี ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองนนทบุรีตั้งตั้งแต่ปีพ.ศ. 2541 และสถานีที่3คือสถานีดาวเทียมสิรินธรนะ ซึ่งจัดตั้งตั้งแต่ปี 2543 เท่ากับว่าแคทเขาพยายามโชว์ให้กระทรวงดีเห็นว่า เขาเองมีศักยภาพนะ ภาคพื้นดินเขามีสถานีดาวเทียมสื่อสารภาคพื้นดิน3แห่งนะ ที่ศรีราชาที่นนทบุรีและที่สิรินธรที่จังหวัดอุบลราชธานี นี่คือประเด็นที่2ที่ทางแคท ได้เสนอให้เห็น ประเด็นที่3ทางแคทเทเลคอมเองได้พูดถึงศักยภาพของบุคลากร เขาพูดชัดเจนว่า บริษัทแคทเทเลคอมมีความพร้อมด้านบุคลากร ที่มีความรู้และประสบการณ์ด้านธุรกิจ ย้ำนะครับมีความรู้ด้านธุรกิจการขาย การตลาด เทคโนโลยีดาวเทียมทั้งที่อยู่ภาคพื้นดินและอวกาศ ชัดเจนนะครับพี่น้อง แคทเทเลคอมยืนยันนะว่าตัวเองมีประสบการณ์มากเลยนะทั้งธุรกิจการขายการตลาดเทคโนโลยีดาวเทียมทั้งที่อยู่บนภาคพื้นดินและอวกาศ และย้ำให้เห็นว่ามีพนักงานและเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานด้านดาวเทียมสื่อสารจำนวนกว่า100คน นี่คือสิ่งที่แคทเทเลคอมได้เสนอไปที่กระทรวง DES และที่สำคัญพี่น้องครับผมอยากพี่น้องเห็นตรงนี้นิดหนึ่ง เขายังได้พูดว่ายังได้มีการเตรียมความพร้อมเรื่องบุคลากร ช่วงเปลี่ยนผ่านของกิจการดาวเทียมในประเทศ พูดง่ายๆคือช่วงที่ดวง4และดวง6กำลังจะหมดสัญญา และได้มีการเตรียมคนไปอบรมในเงื่อนไขที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะ การควบคุมระบบดาวเทียมค้างฟ้าบนอวกาศ แคทได้คุยเลยนะว่าตัวเองได้ส่งคนไปอบรมกับทางไทยคมในทั้งหมด8ตำแหน่งที่สำคัญ ในเวลา1ปี ก่อนที่สัญญาสัมปทานจะสิ้นอายุ ซึ่งประกอบไปด้วย 1 หัวหน้าสถานี 2 หัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการ 3 หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรม 4 เจ้าหน้าที่วิเคราะห์วงโคจร 5. เจ้าหน้าที่คอมพิวเตอร์ 6. เจ้าหน้าที่ควบคุมดาวเทียม 7. เจ้าหน้าที่วิศวกรรมระบบและ 8. เจ้าหน้าที่วิศวกรรมดาวเทียม นี่คือการอบรมเพื่อเตรียมความพร้อมบุคลากรของแคทเพื่อรับมอบดาวเทียมดวง 4 และดวง 6 ในเงื่อนไขสัญญาสัมปทานดาวเทียม 30 ปี ซึ่งเขาจัดเตรียมคนไปอบรมมาไม่น้อย 1 ปี ต่อไปนะครับ หลังจากพูดถึงเรื่องศักยภาพบุคลากรแล้ว แคทเทเลคอมยังได้พูดว่ายังมีแนวทางการดำเนินการธุรกิจดาวเทียมสื่อสารอย่างเต็มรูปแบบนะ ซึ่งแผนดาวเทียมสื่อสารอย่างเต็มรูปแบบเขาบอกว่าเขากำหนดไว้เป็น3ส่วน 1. การต่อยอดธุรกิจและการให้บริการที่มีอยู่เดิม ข้อที่1นะฮะต่อยอดธุรกิจและบริการที่มีอยู่เดิม ข้อที่2การรองรับช่วง เปลี่ยนการให้บริการดาวเทียมก็คือช่วงเปลี่ยนผ่าน และข้อที่3เขายังได้พูดถึงการลงทุนในระยะ 5-10 ปี และระยะเวลาจนถึงสิ้นสุดอายุของวิศวกรรมดาวเทียม ก็เท่ากับว่าทางแคทได้มีการวางแผนดำเนินธุรกิจดาวเทียมไว้เรียบร้อยแล้วใน3ส่วน ยังมีต่อนะครับ และข้อต่อไปคือข้อที่5ทางแคทเทเลคอมได้พูดถึงความน่าเชื่อถือของบริษัทกสท.โทรคมนาคมว่า บอกว่าเป็นรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DS และยังได้พูดว่ามีกระทรวงการคลังเป็นผู้ถือหุ้นทั้งหมดจึงมีความน่าเชื่อถือมีเสถียรภาพและความมั่นคง นี่คือข้อที่5ข้อที่6ทาง Cat Telecom ได้พูดถึงความพร้อมด้านอื่นๆนะฮะ เขาบอกว่า Cat Telecom เป็นผู้ได้รับใบอนุญาต ประกอบกิจการโทรคมนาคมแบบที่3ประเภทที่มีโครงข่ายเป็นของตนเอง และเป็นผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการกระจายเสียงหรือโทรทัศน์โครงข่ายกระจายเสียงหรือโทรทัศน์แบบไม่ใช้คลื่นความถี่ ซึ่งทั้งสองอันนี้ได้รับใบอนุญาตจากกสทช.หมายความว่าทุกอย่างเขาพร้อมแล้ว เขาได้รับใบอนุญาตไว้เรียบร้อยแล้วเขาสามารถดำเนินการเองได้ และข้อสุดท้ายข้อที่7ทาง Cat Telecom ได้พูดว่า ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ได้บอกว่าการมอบหมายให้รัฐวิสาหกิจ นำทรัพย์สินของรัฐไปบริหารจัดการ นอกจากเป็นการเสริมสร้างให้ภาครัฐมีโครงสร้างพื้นฐานของระบบดาวเทียมสื่อสารรวมถึงสถานีควบคุมแล้ว ยังสามารถสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติในการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ทรัพยากรสื่อสารผ่านดาวเทียมให้เกิดการคุ้มค่าต่อการลงทุน พี่น้องที่รักครับนี่คือ7ข้อ ที่ทาง Cat Telecom ได้ทำหนังสือถึงท่านปลัดกระทรวง DS เมื่อเดือนมกราคมปีพ.ศ. 2563 และสุดท้าย เขายังเขียนด้วยนะว่า หากบมจ.หรือว่า Cat Telecom ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้บริหารจัดการสินทรัพย์ภายหลังสิ้นสุดสัญญาแล้ว จะทำให้การใช้งานสินทรัพย์และการให้บริการ เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนและประเทศชาติต่อไป ลงชื่อ พันเอกสรรพชัยหุวนันท์กรรมการผู้จัดการใหญ่ พี่น้องครับนี่คือเอกสารสำคัญฮะ ที่มีคนในส่งมาให้ผม เพื่อต้องการสื่อสารกับทางท่านรัฐมนตรีกระทรวง DS กับทางท่านปลัดกระทรวง DS ทำไมท่านบอกว่า NT ไม่มีศักยภาพในการดูแล NT ไม่มีศักยภาพในการดูแลดาวเทียมดวง4ดวง6แต่เอกสารชิ้นนี้เป็นเอกสารสำคัญที่บ่งบอกว่า ตอนที่จะเกิดเป็น NT มันเกิดจากการรวมตัวกันระหว่าง TOT กับทาง CAT เพราะการเกิด NT เกิดขึ้นเมื่อตอนมกราคมปีต้นปีที่ผ่านมา ก่อนที่จะรวมตัวกัน CAT บอกชัดเจนว่าตัวเองพร้อม ที่จะมาหาดาวเทียมดวง4ดวง6และการที่เอา2หน่วยงานนี้มา merge กันมาเป็น NT ก็เพื่อรองรับการดูแลดาวเทียมดวง4และดวง6แต่เหตุไฉนครับพี่น้อง มันเกิดอะไรขึ้นล่ะ รัฐมนตรีท่านนี้ทำไมถึงบอกว่าบุคลากรไม่พร้อม อุปกรณ์ไม่พร้อมและกลายเป็นว่าต้องจ้างให้ไทยคมมาดูแลต่อ ทั้งที่นี่คือเอกสารสำคัญนะครับพี่น้องที่บ่งบอกว่า Cat Telecom ก่อนที่จะมาเป็น NT เนี่ยมีศักยภาพที่จะดูแล หรือว่ามีกระบวนการที่ไม่ต้องการให้ Cat ดูแล หรือว่ามีกระบวนการที่ต้องการจะเตะหมูเข้าปากสุนัขเพื่อให้ดาวเทียมดวง4ดวง6กลับไปให้กับบริษัทไทยคมดูแลเหมือนเดิม ผมถึงอยากจะถามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวง DES คุณชัยวุฒิ ท่านทำอะไรลับๆล่อๆไว้เยอะมากจนสังคมคลางใจ ท่านอย่าลืมนะ ท่านคืออดีตลูกจ้างของเจ้าของบริษัทไทยคม ท่านคือรัฐมนตรี เป็นอดีตลูกจ้างของเจ้าของบริษัทไทยคม วันนี้ท่านมาดูแลกระทรวง DS และมาดูแลเรื่องดาวเทียมด้วย แทนที่ท่านจะให้รัฐวิสาหกิจ ของชาติที่รอมา30 ปี ที่จะเข้ามาดูแลตรงนี้เนี่ยเพื่อผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนและประโยชน์ของประเทศชาติ แต่กลับกลายเป็นว่าวันนี้โครงการดาวเทียมสื่อสารเฉพาะที่เราได้รับมาคือดวง4และดวง6กับให้ไทยคมเข้ามาดูแลเหมือนเดิม ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญครับพี่น้องครับ มันเป็นการสะท้อนที่ต้องถามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวง DS ว่า ตกลงท่านดูแลประโยชน์ใครกันแน่ ท่านมานั่งกระทรวงนี้เนี่ย ซึ่งเป็นกระทรวงที่ดูแลไทยคมดวง4และดวง6ท่านกำลังดูแลประโยชน์ของประชาชนประโยชน์ของประเทศชาติ หรือท่านกำลังดูแลประโยชน์ของเจ้านายเก่าที่ท่านเป็นลูกน้อง หรือว่าเขาส่งท่านมาดูแลกระทรวงนี้เพื่อดูแลผลประโยชน์ของเขาหรือเปล่า แต่ท่านอย่าลืมนะ พวกท่านมาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะ การดูแลดาวเทียมสื่อสารซึ่งเรารอมา30 ปีเนี่ย ท่านต้องดูแลประโยชน์เพื่อประชาชน ดูแลประโยชน์เพื่อประเทศชาติ ไม่ใช่ดูแลเพื่อประโยชน์ของเจ้าของบริษัทที่ท่านเคยเป็นลูกน้อง ผมย้ำกับพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งว่านี่คือเอกสารสำคัญที่บ่งบอกว่า NT ปัจจุบัน ซึ่งมีส่วนหนึ่งคือ CAT เดิมเนี่ยเขายืนยันว่าเขามีความพร้อม ในการดูแลดาวเทียมทั้งภาคพื้นดินและอวกาศ แต่ปรากฏว่าวันนี้ ไม่มีสิทธิ์ไม่มีโอกาสในการดูแลฮะ ดังนั้นผมจึงเอาเรื่องนี้มาคุยให้กับพี่น้องได้รับทราบ พร้อมกับตะโกนดังๆกลับไปยังท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิดังๆว่าท่านต้องตอบคำถามนี้ฮะว่า ทำไม ถึงเกิดเหตุการณ์ในรูปแบบนี้ ทำไมถึงต้องโยนดาวเทียมดวง4ดวง6กลับไปให้บริษัทไทยคมดูแล และทำไมไม่ให้แคทซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ NT เนี่ยที่เขาเขียนหนังสือชัดเจนว่าเขาพร้อมที่จะดูแลดวง4และดวง6ด้วยองค์กรของเขาเอง แล้วทำไมท่านไม่ให้เขาดูแล ท่านอย่ามาปฏิเสธนะว่าเรื่องนี้ส่งผ่านไปที่ปลัดกระทรวงตั้งแต่มกราคมปี 63 เพราะวันนั้นน่ะผมได้คุยกับอดีตรัฐมนตรีเนี่ยเขาเตรียมความพร้อม ที่จะให้ NT ก็คือหมายถึงส่วนหนึ่งคือแคทเนี่ยเข้ามาดูแลแล้ว แต่ผมก็ไม่เข้าใจมันเกิดอะไรขึ้นที่มีการตัดสินของคดีกปปส.ทำให้คุณบีพุทธิพงศ์นะต้องไปนอนเล่นในคุกอยู่1คืนและสุดท้ายก็ต้องหมดสภาพการเป็นรัฐมนตรี ก็เลยต้องเอาลูกจ้างของอดีตเจ้าของไทยคมมาเป็นรัฐมนตรีมันจึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา วันนี้ผมว่าท่านอย่านิ่งนะฮะเพราะที่ผ่านมาท่านตีนิ่งมาตลอดนะ ท่านต้องชี้แจงประชาชนว่าเพราะเหตุใด ที่ท่านไม่ให้แคทที่เป็นรัฐวิสาหกิจดูแล แต่กลับพยายามจะเตะเข้าไปให้ทางไทยคมเข้าไปดูแลเหมือนเดิม ผมว่าท่านกำลังกระทำในสิ่งที่ไม่โปร่งใสนะ ผมเรียกร้องให้ท่านรัฐมนตรีชัยวุฒินะครับ ท่านต้องชี้แจงประชาชนนะ แล้วผมเชื่อว่าเรื่องนี้น่าจะถึงกับท่านนายกรัฐมนตรี ท่านอย่าปล่อยนะฮะ ถ้าเคลียร์ได้มีเหตุผลที่ผมรับฟังได้ผมรับฟัง ถ้าเคลียร์ไม่ได้ไม่มีเหตุผลที่รับฟังได้ส่อไปในทางทุจริตหรือส่อไปในทางเอื้อให้กับบริษัทที่ท่านเคยเป็นลูกจ้างเขาเนี่ย ผมว่าลำบากนะจะทำให้รัฐบาลเสียชื่อด้วย วันนี้เลยขออนุญาตเอาสิ่งเหล่านี้มาพูดคุยให้กับพี่น้องทุกท่าน ได้รับทราบถึงความคืบหน้า และผมจะรายงานพี่น้องรับทราบต่อไปถึงความคืบหน้าดวง7และดวง8ซึ่งคาดว่าอีกสักสัปดาห์หนึ่ง ผมจะ ทำเรื่องหนังสือไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อร้องเรียนต่อศาลรัฐธรรมนูญให้มีคำวินิจฉัยหลังจากเรื่องนี้ผ่านผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วฮะ งั้นพี่น้องไม่ต้องกังวลนะฮะ ผมจะเป็นปากเป็นเสียงพี่น้องและจะมารายงานพี่น้องรับทราบเป็นระยะระยะ ว่าดวง4ดวง6ขณะนี้เป็นอย่างไรบ้างดวง7ดวง8ขณะนี้เป็นอะไรบ้างรวมทั้งเรื่องอื่นๆที่เป็นเรื่องปากท้องของพี่น้องประชาชน ผมแถมนิดนึง มีพี่น้องหลายท่านเป็นห่วงเรื่องราคาน้ำมันผมศึกษาเรื่องราคาน้ำมันตกผลึกเรียบร้อยแล้วครับหลังจากใช้เวลาประมาณ1เดือนในการศึกษาเรื่องพวกนี้เพราะช่วงที่ผ่านมาหลายท่านพูดเรื่องราคาน้ำมัน และผมพูดง่ายๆคือเราต้องมีทีมในการศึกษาข้อมูลเชิงลึกและพูดคุยกับผู้บริหารน้ำมันในประเทศ ไว้โอกาสเหมาะสม ผมจะมาเล่าเรื่องน้ำมันในประเทศให้พี่น้องฟังและบอกข่าวดีฮะ ไทยภักดีศึกษาจนตกผลึกและมีทางออกที่ดีเรื่องน้ำมันของประเทศนะครับ วันนี้ขออนุญาตเพียงแค่นี้นะครับและเราเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ